เพื่อนๆคะ ดิฉันจะพามาดูน้องทานตะวันตอนกลางคืนว่าน้องอยู่ยังไง ดูนะคะ ตอนกลางคืนนี่น้องจะก้มหน้าแบบนี้เลยค่ะ น้องนอน <laughs> น้องนอนพักผ่อนเห็นไหมคะ น้องก้มหน้าแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ดูดูใบของน้องสิคะ โห น้องใหญ่มาก แต่พอตอนเช้านะ เห็นไหมคะ เห็นลำลำโค้งโค้งน้องแบบนี้ไหม เห็นตรงนั้นไหมคะ นั่นค่ะ นั่นค่ะ นั่นแหละ เห็นไหมน้องโน้มโน้มตัวลงแบบนั้น โน้มคอน้องจะลงแบบนี้แหละ เห็นไหม คอน้องจะก้มหน้าแบบนี้เลยทุกดอกเลยนะคะ อันนี้คือน้องทานตะวันนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ น้องเขาจะก้มหน้าลงแบบนี้ อันนี้คือทานตะวันดอกใหญ่มากนะคะ เป็นทานตะวันที่ให้เมล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นทานตะวันที่ให้เมล็ด เห็นไหมคะ ตัวนี้เมล็ดน้องจะอยู่ข้างในเห็นป่ะ อันนี้คือน้องจะแก่แล้ว เยอะเลยค่ะ เนี่ยน้องจะก้มหน้าแบบนี้ เห็นก้มๆแบบนี้นะ ตอนเช้าเช้า ตอนเช้าน้องจะเงยหน้าขึ้นเลยเด้อ น้องจะเงยหน้าขึ้นเลย อันนี้น้องก้ม สงสัยน้องนอน น้องนอน ด้วยค่ะ ด้วยว่าน้องดอกใหญ่ค่ะ เห็นไหม น้องก้มหน้าหมดทุกต้นเลย น้องก้มหน้าหมดทุกต้นเลย <laughs> เห็นไหมคะ ก้มหน้าลงจน จนถึงแบบ ถ้าเป็นคนก็คงจะเป็น เห็นไหม ถ้าเป็นคนต้องเป็น อ่า ถึงหัวเข็มขัดแน่เลย <laughs> เหมือนโค้งคำนับถึงหัวเข็มขัดเลย เห็นไหมคะ น้องดอกใหญ่มาก เห็นไหม นี่เลย แต่พอตอนเช้าน้องจะเงยหน้าขึ้นเลยนะ เนี่ยค่ะ ตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าน้องก็จะเงยขึ้นเลย อ่า เป็นแบบนี้โดยธรรมชาติ โดยธรรมชาติของน้องนะ นี่เลยค่ะ ยิ่งดอกใหญ่ยิ่งลงหนักเลยนะคะ ว้าว อันนี้เป็น Amazing เป็นธรรมชาติของน้องทานตะวันเลย เป็นชนิดทานตะวัน แกะเมล็ดนะคะ อ้าว ไปไหนแล้ว อ้อ นี่เอง เป็นทานตะวันแกะเมล็ดนะ เห็นไหม ก้ม ก้มทุกดอกเลย ว้าว เฮ้ย ใหญ่น้องก้มหน้าได้ดีขนาดเลย เห็นไหมคะ ก้มอย่าง อย่างหนักเลย ก้มมากเลยเห็นไหม แต่ก้านของเขานี่แข็งมากเลยนะคะ ก้านน้องนี่แข็งมากเห็นไหม ไม่ได้หักนะคะ ไม่ได้หัก เห็นไหมคะ พอตอนเช้ามา ตอนเช้ามาน้องก็จะตั้งขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ตอนเช้าน้องก็จะตั้งขึ้น แต่ตอนนี้คือเราดึงไม่ขึ้นนะ เราดึงไม่ขึ้นนะคะ แต่พอเนี่ยเห็นไหม ดิฉันดึงขึ้นแบบนี้น้องไม่ขึ้นนะคะ เนี่ยลำต้นของเขานะแต่พอตอนเช้าเขาจะขึ้นเองค่ะ ขึ้นเองโดยอัตโนมัติ อันนี้คือธรรมชาติของน้องจริงๆนะคะ นี่คือ ธรรมชาติของน้องเนี่ยค่ะ ดอกทานตะวันเมล็ดนะคะ ที่นี่นะคะ ริมโขง ริมโขงทางเดิน ที่เชียงคานนะคะ บ้านดิฉันเองค่ะ ว้าว